ก็ถ้าท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนหนูก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้เด็ก ติดโควิดครับ ก็ไม่สามารถมาทำรายการกับคุณพ่อได้นะครับ ถ้า พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจจะให้ค่าขนมน้องให้กำลังใจเด็กก็ ฝาก เข้าบัญชี ทูวอลเล็ตนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สาม เก้า หก สาม ครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สาม เก้า หก สาม ครับ ขอบคุณครับ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ครับ อยู่ที่ หนึ่งสี่หกหกจุดเก้าสาม แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งสี่หกจุดเก้าสาม แนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ ถ้าตีกลับไปก็จะเป็น เป็นแท่งนี้ เป็นไส้นี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งสี่ห้าหก นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าหลุดก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แนวรับจะเป็นตรงนี้นะครับ แนวต้านก็ หนึ่ง สี่ แปดสาม นะครับ ตีกับ rebound ให้ได้ก่อนค่อยว่ากันนะครับสำหรับเซตครับ เซตห้าสิบ ติดลบ หกจุดสามสอง อยู่ที่ แปดเก้าหกจุดสี่สอง นะครับ แนวรับก็จะมามาไล่มาไล่ดูตรงนี้นะครับ มาไล่ดูแถวนี้นะครับ น่าจะเป็น แปดแปดสอง นะครับ ตรงนี้ครับ แปดแปดสองจุด แปดแปดสอง ประมาณนี้นะครับ แปดแปดสอง ต้านก็จะเป็น เป็นแท่งนี้นะครับ เก้าร้อย นะครับ ลุ้นเบรกตีกับ เก้าร้อย ก่อนนะครับ ค่อยว่ากันอีกทีครับสำหรับเซตห้าสิบ กลับไปทำเฟรม สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยนะครับ ในขณะที่ตลาด ขาลงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีสมาชิกเข้ามาติดตามเพิ่มก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ วันนี้ต่างชาติซื้อเข้า ห้าร้อยห้า ล้านนะครับ แล้วก็ กองทุนขายออก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ โบรกเกอร์ขายออก เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็มีรายย่อยซื้อเข้านะครับ สองพัน สองพัน ล้านนะครับ วันนี้ก็ ฝากหาข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมด้วยนะครับ วันนี้ตะกุกตะกตะกากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกสาวไม่ได้มาด้วยนะครับ ภาวะตลาดวันนี้ก็มีแรงซื้อมาจากกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับ แรงขายมาจากกลุ่มธนาคารอิเล็กทรอนิกส์ค้าปลีก แล้วก็การเงินพลังงานการแพทย์ แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ครับ ขายออกเยอะครับ ตัวที่หนึ่งครับ Time Frame สิบห้า นาที เอส เทค นะครับ เอส เทค นี้ติดสแกนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ แล้วก็ยังเดินทางอยู่นะครับ จุดที่น่าสนใจของ เอส เทค ก็คือเขามี volume ทยอยเข้าเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะลุ้นเบรกที่ แปดจุดหกห้า นี่นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อ Time Frame Day จะเป็นทรง rebound นะครับ ขึ้นแท่งมา สาม วันนะครับ ตอนนี้ก็คือยืนอยู่ รอไปเบรกแรกที่ แปดจุดเจ็ดศูนย์ ครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปเบรกที่สองที่ เก้าบาทสิบ สตางค์นะครับ สำหรับ เอส เทค ครับ <coughs> จะรอดไหมเนี่ย เอส เทค เป็นหุ้น sideway นะครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการรับเหมาก่อสร้างนะครับ ภาพรวมบริษัท มีกำไรและก็มีปันผลด้วยนะครับ แนวรับก็จะเป็น แปดบาทสามสิบห้า สตางค์ครับ แนวต้านแรกจะเป็นตรงนี้ครับ แปดจุดหกห้า นะครับ ตรงนี้ แปดจุดหกห้า นะครับ ถ้าเบรกได้ก็จะไปลุ้นที่ แปดจุดเก้าห้า นะครับ สำหรับ แปดจุดเก้าห้า ก็จะเป็น ตรงแท่งใหญ่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนดูข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ เดี๋ยวไปดูอีกที่นะครับ แต่ว่ามันน่าจะพักนะครับ ควรจะพักนะครับ เพราะว่าบวกมา สาม วันแล้วนะครับสำหรับ เอส เทค ครับ ตัวต่อไปครับ บี อี เอ็ม บี อี เอ็ม ครับ Time Frame สิบห้า นาทีก็ไม่มีอะไรครับ เป็น Sideway Up แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็จะเป็น ตรงนี้ครับ มี banker เข้าเก็บอยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจว่า จะเดินทางยังไงต่อนะครับ Time Frame Day จะเป็นทรงยกตัวขึ้นมาเพื่อ rebound นะครับ จุดต่ำสุดจะเป็นตรงนี้ครับ เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับ ตรงนี้ ครับ Time Frame Day นะครับ จุดต่ำสุดใน รอเบรกที่ แปดบาทห้าสิบห้า ครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปที่ แปดบาทเจ็ดสิบ นะครับ Time Frame Day ของ บี อี เอ็ม ครับ วันนี้บวก ยี่สิบ สตางค์ครับ อยู่ที่ แปดจุดสี่ศูนย์ นะครับ ขอไปดู อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งครับ อี ฟิน นิดหนึ่งนะครับ บี อี เอ็ม มี volume ซื้อเข้า ยี่สิบเจ็ด ล้าน ขายออก ยี่สิบ ล้าน ถ้าดูแบบนี้ก็คือเป็น sideway up นะครับ เอ ที ซี จะเป็น เจ็ดจุดเจ็ด ล้านนะครับ ก็ลุ้น rebound กลับไปที่เส้น สองร้อย วันที่ แปดจุดแปดสาม ครับ สำหรับ บี อี เอ็ม อ้าว กดผิด บี อี เอ็ม แนวรับ แปดบาทห้าสิบ แปดบาทยี่สิบ สตางค์ครับ แนวต้านแรกจะเป็น แปดบาทห้าสิบ ห้า นะครับ ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น แปดบาทห้าสิบ นี่แหละครับ ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ครับสำหรับ บี อี เอ็ม ตัวต่อไปครับ อ้าวเหมือน บี เอ็ม มีข่าวด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูข่าวกันนิดนึงนะครับ บี เอ็ม มีข่าวจากข่าวหุ้นนะครับ ตรงนี้ บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยอดผู้โดยสาร ห้า เดือนโตแรงนะครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บกแนะซื้อเป้า แปดจุดแปดศูนย์ นะครับ ตรงนี้ สำหรับข่าวจากข่าวหุ้นนะครับ ก็ฝากไปหาข่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับ บี อี เอ็ม Time Frame Day ก็อย่างที่บอกครับเป็นทรง rebound ตัวต่อไปครับ นี่รถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตีกลับไปก่อน บี เอ็ม เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ขนส่งรถไฟฟ้านะครับ เป็นหุ้น sideway ภาพรวมบริษัท มีกำไรแล้วก็มีปันผลด้วยนะครับ จริงๆ บี เอ็ม นี้ติดสแกนเราตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ เพิ่งมาขยับ วันนี้นะครับ ก็ฝากย้อนกลับไปดูข้อมูลเพิ่มเติมด้วยครับว่าพูดจริงหรือเปล่านะครับ แนวรับจะเป็นพูดยังไงอ้าวพูดแล้ว ตัวต่อไปเลยนะครับ บี ที เอส อันนี้ก็รถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับตะกี้รถไฟฟ้าใต้ดิน อันนี้รถไฟฟ้า มาหาหน้าเธอนะครับ มีวอลลุ่มเข้านะครับ แต่ว่าถ้าดูตรงนี้ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับแบงเกอร์ภาพรวมนะครับ จุดสูงสุดของ วันนี้ก็จะขึ้นไปที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ แล้วก็ลงมาปิดที่ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ครับ ต้องไปดู Time Frame Day ครับ ว่าจะลุ้น rebound กลับตัวหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นขึ้นแท่งมานะครับ รอไปเบรกที่ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปเบรกใหญ่ที่ เจ็ดจุดเก้าห้า ก็คือ แปด บาทนะครับ แต่ว่าตั้งข้อสังเกตตรงนี้ก็คือว่า volume ไม่ค่อยเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ฝากเพื่อนพิจารณาแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับ บี ที เอส เดี๋ยวไปดู อี ฟิน เขานิดนึงนะครับ ซื้อเข้า สิบ ล้าน ขายออก เจ็ด ล้าน เอ ที ซี ห้า ล้านสี่ ถ้าดูแบบนี้ก็ sideway up ครับ ก็ไปลุ้นเบรกเส้น สองร้อย วันที่ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ตรงนี้ก็คือ แปด บาทนะครับ แปด บาท สำหรับ บี ที เอส ครับ บี ที เอส กดผิด บี ที เอส เป็นหุ้น sideway ครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับขนส่งรถไฟฟ้านะครับ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแล้วก็ มีปันผลด้วยครับ แนวรับจะเป็น เจ็ดจุดสองห้า ครับ แนวต้านแรกจะเป็น เจ็ดจุดห้าศูนย์ ก็คือตรงนี้แหละนะครับ ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ครับ ก็คือจุด rebound ของเขานะครับ สำหรับ บี ที เอส ครับ ตัวต่อไป ดิฟ ดี ไอ เอฟ นะครับ ดี ไอ เอฟ วันนี้บวก สี่สิบ สตางค์นะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ Time Frame สิบห้า จะเป็น จะเป็นทรงยกตัวนะครับต้องไปดูภาพรวมใหญ่ใน Time Frame Day นะครับแบบนี้นะครับก็คือลงมาต่ำสุดๆที่สิบบาทนะครับแล้วก็ยกตัวมาขึ้นมาเนี่ยสามวันสี่วันแล้วนะครับมี volume เข้าด้วยนะครับถ้าดูตรงนี้นะครับ มี volume เข้าด้วยก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะ ไปยังไงต่อครับสำหรับ ดี ไอ เอฟ ครับ ดี ไอ เอฟ เขามีข่าวด้วยนะครับเขามีข่าวเดี๋ยวเปิดไปดูข่าวให้ดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ บริษัท ดี ไอ เอฟ ก็คือเป็นหุ้นเกี่ยวกับกองทุนโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมครับเขาแจ้งว่าเขา เขาจะมีแจ้งว่าผู้ถือหุ้นไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ฝากไปหาข้อมูลที่ Set Trade นะครับแล้วก็มีโอกาสที่ ดี แท็ก จะยกเลิกสัญญาเช่าของ ดี ไอ เอฟ นะครับ ซึ่งซึ่งจะหมดอายุในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาหกเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็ฝากไปเพื่อนๆไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าเขาเป็นกองทุนที่มีปันผลนะสวยงามด้วยนะครับก็ฝากไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมจะไปด้วยความ รวดรวดเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูวอลลุ่มเขานิดนึงนะครับ จุดที่น่าสนใจของ ดี ไอ เอฟ ก็คือเขามีวอลลุ่มเข้า สามสิบสอง ล้านนะครับแล้วก็มีขายออก หก ล้านมี เอ ที สองล้านสองครับจุดที่น่าสนใจก็จะเป็นวอลลุ่มซื้อเข้านี่นะครับ ก็จะเป็นหุ้นทรง rebound กลับเหมือนกันนะครับสำหรับ ดี ไอ เอฟ ดี ไอ เอฟ เป็นหุ้นกองทุนรวมโครงโครงสร้างโทรคมนาคมดิจิตัลนะครับภาพรวมมีปันผลนะครับแต่ว่าเป็นหุ้นทรง sideway sideway down ด้วย นะครับก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแนวรับจะเป็น สิบ บาทเจ็ดสิบ สตางค์ครับแนวต้านแรกจะเป็น สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ครับ ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับแต่ว่า Time Frame Day จะไปทรง rebound ก่อนนะครับจุด rebound จริงๆก็จะเป็น สิบสอง บาทนะครับแต่ว่าจุด rebound แรกก็น่าจะเป็น ขึ้นไปยืน สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ให้ได้ก่อนนะครับ Time Frame Day ครับสำหรับ ดี ไอ เอฟ ตัวต่อไป สบาย สบายเหมือนจะมีข่าวนะครับผู้ถือหุ้น ออกมายืนยันสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนว่า โครงสร้างการทำงานของสบายก็ยังคงเดิมนะครับและนี้ก็เป็นข่าวจากหลายๆกระแสนะครับ ครับภาพรวม Time Frame Day จะหล่นลงมาต่ำสุดที่ เจ็ดจุดเก้าห้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นแท่ง sideway ลังเลนะครับเนี่ยขึ้นแท่งลังเลก็จะ เป็นทรงแบบนี้ครับก็คือไส้สองข้างนะครับ ก็ลุ้น rebound กลับเหมือนกันครับจุดแรกจะเป็น rebound กลับไปที่ สิบ เก้าบาทสามสิบครับแล้วก็จุดต่อไปจะไป ไปที่สิบบาทนะครับสำหรับสบายครับ หลายธุรกิจนะครับ สบายวันนี้บวก ยี่สิบ สตางค์นะครับ สบายเขาทำธุรกิจเกี่ยวหกธุรกิจนะครับ เป็น เกี่ยวกับการบริการเกี่ยวกับเงินดิจิตอลหรือว่าพวก อะไรที่เป็นตู้ บริการอะไรต่างๆนะครับ ก็ฝากไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ ภาพรวมบริษัท มีกำไรแล้วก็มีปันผลด้วยนะครับสำหรับสบายนะครับ มี warrant ด้วยนะครับ แนวรับ แปดบาทห้าสิบห้า สตางค์ครับ แนวต้าน เก้า บาทครับ ถ้า ทะลุ เก้า บาทได้ก็จะไปที่ เก้าบาทสามสิบห้า สตางค์ครับ ก็คือจุดนี้นะครับ สำหรับสบายครับ ตัวต่อไป แพลต แพลตตัวนี้เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับ วันนี้บวก แปด สตางค์ครับ อยู่ที่ สามจุดสองสอง Time Frame สิบห้า ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือยกตัวขึ้นมามี volume ทยอยเข้า เป็นหุ้น volume เบานะครับ มี ทยอยเข้าด้วยนะครับ หุ้น volume เบาก็ฝากเพื่อนๆไปดูข้อมูลนะครับ จุดต่ำสุดจะเป็น สาม บาทครับ แล้วก็ดันขึ้นมาที่ สามจุดยี่สิบสอง นะครับ อาจจะเด้งเพื่อลงต่อนะครับ ก็ฝาก ไปดูดีๆนะครับ จุดเบรกกลับตัว เบรกแรกนะครับ จะเป็น ต้องทะลุ สามจุดสองแปด ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเบรกได้ก็จะไปลุ้นอีกทีก็คือ สามจุดสี่หก สำหรับแพลตครับ แพลตเป็นหุ้น เป็นหุ้น ขาลงนะครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ว่าไม่มีปันผลครับ แนวรับจะเป็น สามจุดหนึ่งสอง ครับ ถ้าทะลุได้ก็แนวรับจะเป็น สามจุดหนึ่งสอง ครับ ปัจจุบัน สามจุดสองสอง ต้านแรกจะเป็น สามจุดสองแปด ครับ ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น สามจุดสี่ศูนย์ ครับสำหรับ แพทนะครับ ตัวต่อไป เอ ซี อี เอ ซี อี เหมือนจะปิดโดดนะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่ง ขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเก้าห้า เลยนะครับ ปิดโดดนะครับ มี volume เข้าท้ายตลาดนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปดูใน อี ฟิน ว่าเข้าเข้าท้ายตลาดยังไง ตาม frame day จะเป็นขึ้นแท่งกลับตัวนะครับ แต่ว่า เป็นหุ้น sideway นะครับ ดูทรงแบบนี้นะครับ จุดเบรกน่าจะเป็น สอง บาทนะครับ ต้องตีกับ สอง บาทให้ได้ก่อนถึงจะสร้างความเชื่อมั่น สำหรับนักลงทุนนะครับ เดี๋ยวขอไปดู อี ฟิน นิดนึงนะครับสำหรับอะไรนะ เอ ซี อี อ่าเขามี เอ ที ซี นะครับ volume หก ล้าน ขายออก สอง ล้านนะครับเขามี เอ ที ซี สิบสอง ล้านนะครับ ตรงนี้สำหรับ เอ ซี อี ครับ ก็เลยขึ้นแท่งกลับตัวนะครับ เอ ซี อี เป็นหุ้น sideway ครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงาน รถไฟฟ้านะครับ ผลิตไฟฟ้านะครับ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ว่าไม่มีปันผล แนวรับจะเป็น หนึ่งจุดแปดเจ็ด ครับ ถ้า แนวรับจะเป็น หนึ่งจุดแปดเจ็ด ปัจจุบัน หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับ ถ้า ต้านแรกจะเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็คือ สอง บาทนั่นแหละครับ ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น สองบาทแปด สตางค์ครับ สำหรับ เอ ซี อี ครับ ตัวต่อไป ตัวนี้ติดสแกนไปแล้ว ดับเบิลยู พี เอช แล้วก็เสี่ยงพักตัวด้วยนะครับ ดูแท่งสุดท้ายนะครับ จะเห็นว่า ทะลุไม่ได้นะครับ ก็เสี่ยงพักตัวลงมานะครับ แท่งนี้นะครับ น่าจะรอที่แนวรับได้นะครับ Time Frame Day จะเป็น ก็คือขึ้นแท่งแล้วก็ดันตัวมา สอง วันแล้วนะครับสำหรับ อะไรนะ ดับเบิลยู พี เอช ครับ ตัวนี้ติดสแกน ดับเบิลยู พี เอช ได้เขียนไว้ไหมเนี่ย ติดสแกนมา สองสาม วันแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนย้อนไปดูข้อมูลด้วยนะครับ น่าจะ overbought เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูตรงนี้กัน ออกทรง overbought นะครับ อ่า ตรงนี้ครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบเจ็ด แล้วครับ จุดเก้าเก้า ก็คือ overbought เรียบร้อยนะครับ volume ก็ถือว่าไม่เยอะ เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะครับ มองว่าพรุ่งนี้เสี่ยงพักครับสำหรับ ดับเบิลยู พี เอช ครับ ดับเบิลยู พี เอช เป็นหุ้น sideway ครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับโรงพยาบาล ภาพรวมบริษัทมีกำไรแล้วก็มีปันผลด้วยนะครับ แต่ว่าอยู่ในโซน overbought เรียบร้อยนะครับ แนวรับจะเป็น สามจุดเก้าสอง ครับ ถ้าหลุดก็เสี่ยง เสี่ยงลงไปพักมากกว่านี้ด้วยนะครับ แนวต้านแรกจะเป็น สี่จุดหนึ่งสอง ครับ ต้านถัดไปจะเป็น สี่จุดหนึ่งแปด ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เราเล่นในสั้นๆสำหรับหุ้นซิ่งนะครับ Time Frame Day ดูหรือยัง ดูแล้ว วันนี้ก็จะงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่มีคู่ขาครับ ลูกสาวไม่ได้มาด้วย ตัวต่อไปไม่มีคนคอยเตือน สปาครับ สปานี้ก็คือขึ้นไปที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ลงมาปิดที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ครับ Time Frame Day จะเป็นทรง เป็นขาขึ้นด้วยนะเนี่ยนะครับ แล้วก็เบรกจุดเดิมที่ เบรกจุดเดิมขึ้นไปที่ จากจุดเดิมนะครับ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ขึ้นไปที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ ทิ้งลงมาปิดที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ตัวนี้ก็คือขึ้นสัญญาณ ว่าลุ้นเบรกไปต่อนะครับ จุดเบรกแรกก็จะเป็น สิบสอง บาทนะครับ ถ้าลุ้น ถ้าไปต่อได้นะครับ แล้วก็น่าสนใจตรงที่มี banker เข้าแล้วก็ volume เข้านะครับสำหรับสปาครับ สปาเป็นหุ้นเทรนขาขึ้นครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ บริการสปาเพื่อสุขภาพนะครับ ในหลาย ๆ ที่เช่นโรงแรมอะไรประมาณนี้นะครับ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ก็แต่ว่าไม่มีปันผลนะครับ แนวรับจะเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ครับ ไม่น่าหลุด สิบเอ็ด บาทนะครับ แนวต้านจะเป็น สิบ ต้านแรกนะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ก็คือไปลุ้นเบรกใหญ่ที่ สิบสอง บาทนะ ถ้าทะลุ สิบสอง บาทแล้วยืนสม่ำเสมอยืนเสถียรได้นะครับ ก็ ก็ลุ้นไปต่อนะครับสำหรับสปาครับ ตัวต่อไป อี ซี เอฟ ตัวนี้เหมือนจะลุ้น rebound กับตัวหลายรอบแล้ว แต่ว่ายังไม่ rebound ครับตัวนี้มี volume เข้านะครับ แต่ว่ายังยังไม่เป็น banker ถ้าถ้าเป็น banker ก็จะมีแท่ง banker เข้ามา มีอยู่นิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ Time Frame Day จะเป็น ส่งลงมาสุดๆแล้วนะครับที่ หนึ่งจุดสองหก นะครับ น่าจะเป็น ห้าสิบสอง week ของเขานะครับ แล้วก็ขึ้นแท่งกลับตัว มา สอง วันแล้วนะครับ จุดเบรกแรกจะเป็น หนึ่งจุดสามศูนย์ ครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นเบรกใหญ่อีกรอบหนึ่งที่ หนึ่งจุดสามแปด นะครับ เป็นหุ้นไม่ค่อยซิ่งนะครับ อี ซี เอฟ เป็นหุ้น หุ้นขาลงด้วยนะครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคก็คือเหมือนจะ ผลิตเฟอร์นิเจอร์ส่งออกประมาณนี้ครับ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแล้วก็มีปันผลด้วยครับ แนวรับจะเป็น หนึ่งจุดสองหก นี่นะครับ ถ้าหลุดก็ไม่น่าไม่น่าสนใจแล้วครับ แนวต้านแรกจะเป็น หนึ่งจุดสามศูนย์ แล้วก็ต้านถัดไปก็จะเป็น สอง จุดก็คือ หนึ่งจุดสามสอง ครับสำหรับ อี ซี เอฟ แต่ว่าถ้าจะกลับจริงๆต้อง หนึ่งจุดสามสอง จะอยู่แถวๆนี้นะครับ ต้องไปเบรก ที่ หนึ่งจุดสามแปด ให้ได้ก่อน ถึงจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับ นักลงทุนได้นะครับสำหรับ อี ซี เอฟ แต่ว่าตลาดเป็นขาลงแต่ว่า อี ซี เอฟ เขาก็ขยับขึ้นนะ มันน่าสนใจตรงนี้นะครับ ตัวต่อไปครับ ก็คือตัวสุดท้ายตัวนี้ติดสแกนมาหลายรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาแล้วก็ติดสแกนอีกรอบในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับสำหรับยูเรกาครับ เป็นหุ้น volume ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามีทยอยเข้าเก็บนะครับ สังเกตตรงนี้จะเห็นว่าเขียวนะครับ Time Frame สิบห้า Time Frame Day ก็โอ้น่าจะ overbought แล้วด้วยนะครับ เพราะว่า บวกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก วันนะครับ ไปลุ้น break ที่ break แรกที่ แปดสิบสี่ สตางค์นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ volume เข้าแน่นอน ต้องยืนขึ้นไปยืน หนึ่ง บาทให้ได้ก่อน ถึงจะน่าสนใจนะครับสำหรับ ยูเรกาครับยูเรกาเป็นหุ้น sideway ครับ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตสินค้า ผลิตน้ำแล้วก็ผลิตเมล็ดพลาสติกนะครับภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ว่าไม่มีปันผลนะครับ แนวรับจะเป็นเจ็ดสิบหกสตางค์ครับปัจจุบันเจ็ดสิบเก้านะแนวรับเจ็ดสิบหกแล้วก็ ต้านแรกจะเป็นแปดสิบสองสตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็นแปดสิบสี่สตางค์ครับสำหรับ ยูเลกานะครับแต่ว่าถ้าจะไปเบรกแปดสิบสี่ตรงนี้ครับถึงจะเรียก ถึงจะลุ้นไปต่อได้นะครับเอาง่ายๆก็คือต้องไปยืนหนึ่งบาทแบบสง่าสง่างามให้ได้ก่อนนะครับสำหรับ ยูเลกาครับ <coughs> ทีนี้มันจะมีหุ้น big lot ที่น่าสนใจหนึ่งตัวก็คือ เอ็กซ์ พี จี ครับ มี big lot เข้าห้าสิบแปดล้านตัวนี้ก็น่าสนใจ ว่าจะไปยังไงต่อครับส่วนที่เหลือก็ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ฝากพิจารณาแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับหุ้นซิ่งดีฤทัยช่วงนี้ตลาด ตลาดไม่ค่อยดีนะครับก็มาดูเล่นสั้นๆมาดูหุ้นซิ่งดีฤทัยขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจใน YouTube ในช่อง YouTube เราด้วยนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ